ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วงครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับ อยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ พี่น้องบ่เห็นลงคลิปหลายมื้อนะครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตการทำงานของบ่าวนิพนธ์คำตากล้าให้เบิ่งครับ ว่าไปฮอดไสแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตามมาครับ โอ้ ระเบียงแล้วเหรอตัวนี่ ระเบียงเสร็จเรียบร้อย กำลังโป๊สีอยู่นะครับ ช่างโหน่งเฮ็ดหยังช่างโหน่งมื้อนี้
ทาสีภายในครับ
ทาสีภายในบ่ ครับ เอาสีใดล่ะ
สีขาวครับ
สีขาวบ่
ครับผม
โอ้ ครับ ที่บ่าวนิพนธ์โป๊สีบ้านทั้งหลังเลยนะครับ พร้อมทาสีใหม่นะครับ นี่ บ่ได้มาหลายมื้อท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าก็ก้าวหน้าไปหลายเติบนะครับ นี่ บรรยากาศพร้อมที่สิทาสีแล้วนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ บ่ได้มาหลายมื้อ บ่ได้เบิ่งคลิป ช่องชยันต์ บ้านม่วง เห็นความคืบหน้าแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับ ระเบียงก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ระเบียงก็เสร็จเรียบร้อย
เอาอะไรมาเนี่ย
มาแต่บ้านครับ
สวัสดีครับ
ครับ คืบหน้าไปเยอะเลยเนาะ
คืบหน้าตรงไหนนี่
ฮะ
คืบหน้าตรงไหนบ้าง เอาเยอะเลย
ตรงนี้นะ ตรงนี้เนาะ ตรงโป๊สีตรงระเบียงนี่เด้
โอ้
ระเบียงก็ทาสีเสร็จสรรพแล้ว ใช่ ไม่ได้มา 2 วันเลย
เมื่อวานไปไหนเมื่อวานน่ะ
เอาอยู่บ้านนะ ปวดหัวเมื่อวาน
เอ้า ทำไมเห็นรถเข้าทางสกล
ไม่ได้มานะ
ฮะ
อยู่บ้าน
นั่นว่ารถอาล่ะวิ่ง
จริงๆ ไม่ได้มา
ไปซื้อของบางคนสวนกับรถอาอยู่ไหม
คนละคัน คนละคัน มันเหมือนกัน มันยังมีรถคันหนึ่งคนเหมือนกันอยู่
นั่นบ่
ครับ
นั่นบ่ มันท้ายรถอาเลยดิ
ใช่ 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 มันทะเบียนไม่ใช่ ทะเบียนไม่ใช่ เดี๋ยวครับ ที่สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งภายในนะจักหน่อย บ่าวนิพนธ์กำลังทาสีอยู่ นี่เป็นภายในห้องของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ กำลังลงสีใหม่นะครับ ลงสีขาว สีขาวไม่ใช่หรอ นี่นะครับ ภาพบรรยากาศภายใน เตรียมทาสีนะครับ พลกำลังผสมสีอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ มีดัดแปลงวิธีการผสมสีอีก ไม่ได้มา2 วันคืบหน้าไปเยอะอยู่
มา
<coughs> ช่างวิโรจน์เพลินมาทุกวันบ่พี่พล
เมื่อวานผมไปซื้อของครับเมื่อวานมาอยู่
บ่
วันก่อนไม่ได้มาหรอก ถ้าเขาเหมือน
นะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะ มาทุกวันพี่น้องผมถ่ายอะไรไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
มีอยู่ ก็โป้ไงโป้หูน็อตไงนี่ไง
<laughs>
โป้หูน็อตรอบบ้านเลย เตรียมไปหาสีอะไรนี่พลของฟ้าผนังนี่
สีนี่แหละครับ
ฮะ อ๋อทาสีนี่เลยใช่ไหม ทาสีนี่นะครับนี่ ที่แอลไปโรงเรียนนะครับนี่ โอ้กองเบลเลอร์เลย ใครส่งอะไรมาให้นี่พลเนาะ
ตามรอบ
ฮะ
คืนนี้ตามที่รอบ
บ่ กองใหญ่เลย มาแล้วครับ เคอรี่ครับมาแล้ว
เป็น
เคอรี่มาแล้ว
กินก่อนดิ
ครับไปเบิ่งภายในกันครับท่านผู้ชมนะครับ ภายในมันพ่นท่าสีขาวเรียบร้อยนะครับ
เยอะเอาทิ้งเหรอ ผมสี
นี่ของมันนิพนธ์นะครับ กับแม่ปิ่นด้านนี้นะครับบางคนนิพนธ์บริเฮ็ดระเบียงนะครับเพราะว่าสิกั้นห้องเป็นห้องกระจกนะครับก็เลยโล่งไว้นะครับนี่มุมนี้แหละครับ สิเฮ็ดเป็นห้องทำงานว่าซั่นนะครับ เพราะว่าหลังจากทำงานแล้วก็สิได้เข้าไปนอนเลยนะครับ ออกมาก็สิเห็นวิวทิวทัศน์ เป็นหนองน้ำ เป็นต้นไม้ เป็นอิหยัง เห็นภาพบรรยากาศสวยงามนะครับ นี่คือนิพนธ์วางแผนไว้จั่งซั้นนะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชม ช่องชยันต์ บ้านม่วงนะครับ ทุกท่านทุกคนที่มาให้กำลังใจ ก็ฝากความคิดฮอดไปยังพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ สปป.ลาว พี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ มาให้กำลังใจบ่าวนิพนธ์ คำตากล้า มาให้กำลังใจแม่ปิ่นน้องทีแอลนะครับ หลังจากโป้หัวน็อตเรียบร้อยแล้วนะ บ่าวนิพนธ์ก็สิทาสีเบิดทั้งหลังเลยนะครับ ให้เป็นสีเดียวกันเบิดเลย คือเหล็กนั่นแหละครับ สีคือเดียวกันกับเหล็กครับ ส่วนหลังคาก็เฮ็ดมาตรฐานนะครับ ใส่เหล็กมาตรฐาน สวยงามนะครับ นี่ เดี๋ยวออกไปก็สิเห็นเป็ดสองตัว ส่วนห่านไปหมดแล้วนะครับ ห่าน ถ้าหากว่าเป็นฤดูฝนก็สิมีต้นไม้สีเขียว วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ หากต้นไม้ที่บ่าวนิพนธ์ปลูกทั้งเบิดนี่งามขึ้น ใหญ่ขึ้น เจริญงอกงาม โคกหนองนาแห่งนี้ก็สิเป็นโคกหนองนาแห่งสีเขียว โคกหนองนาแห่งความร่มรื่น ชุ่มชื่น อบอุ่น พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะมาเยี่ยมมายามบ่าวนิพนธ์ คำตากล้า ก็มีหม่องนั่งหม่องกินข้าวหม่องเซาให้มีแฮงนะครับ ปลาตะเพียนบ่าวนิพนธ์ก็หลายๆ นะครับ นี่ หลายนะครับ ปลาตะเพียน ปลานิล ตอนนี้ช่องชยันต์ บ้านม่วงก็ใกล้สิฮอด 10,000 ซับแล้วนะครับ ก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ รบกวนกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำงานในการลงข้อมูลข่าวสาร ลงคลิปที่เป็นประโยชน์ ลงคลิปการเคลื่อนไหวของบ่าวนิพนธ์ คนปากกา น้องปิ่น น้องทีแอล บ่าวเอ ทีมงานบ้านนานะครับ ก็สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น ได้ชมได้ติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับ บ่ได้มาสองมื้อนะครับ เพราะว่าบ่สำบาย ปวดหัวจักหน่อยนะครับ ครับ ก็บ่อยากรบกวนพี่น้องมากมายนะครับ ก็ขออนุญาตจบการถ่ายคลิปไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ